อยู่ในจุดสุ่มเสี่ยงสุดตารางคะแนน สาวไทย ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เตรียมที่จะกลับมาแข่งขันในสัปดาห์ที่ สาม ทั้ง สาม สนามที่เนเธอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปีนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ วี บี ได้ประกาศเปลี่ยนรูปแบบให้มีการตกชั้นเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยจะนำทีมอันดับ สิบแปด ตกชั้นไปเล่นในลีกรองฤดูกาลหน้าแทนโดยหลังจากที่เกาหลีใต้แข่งขันครบตามโปรแกรม สิบสอง นัดจากทั้งหมด สาม สัปดาห์ขยับขึ้นมาอยู่ที่ สิบเจ็ด ของตาราง ด้วยการมี ห้า คะแนนและทำให้สาวไทยที่แข่งไป สิบเอ็ด เกมมี ห้า คะแนนหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางแทน ทำให้สถานการณ์ของทัพนักตบลูกยางสาวไทยสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นหลังชนะเพียงแค่เกมเดียวมี ห้า คะแนนและมีจำนวนเซตได้เสียเป็นรอง นักตบลูกยางแดนโสม อย่างไรก็ตามยังเหลือเกมในมืออีกหนึ่งนัดที่จะทำให้ยังมีลุ้นหนีตกชั้นตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า โซนท้ายตาราง อันดับ สิบห้า เซอร์เบียแข่ง สิบเอ็ด ชนะ สอง แพ้ แปด นัด สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบหก แคนาดาแข่ง สิบเอ็ด ชนะ สอง แพ้ เก้า นัด แปด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด เกาหลีใต้แข่ง สิบสอง ชนะ หนึ่ง แพ้ สิบเอ็ด นัด ห้า คะแนน ได้ สิบเอ็ด เสีย สามสิบห้า เซต อันดับ สิบแปด ไทยแข่ง สิบเอ็ด ชนะ หนึ่ง แพ้ สิบ นัด ห้า คะแนน ได้ เก้า เสีย สามสิบเอ็ด เซต สำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า จะคัดเอา แปด อันดับแรกผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์และอันดับ สิบแปด ตกชั้น ซึ่งการคิดคะแนนจะนับจากผลงานก่อน และตามด้วยแต้ม ชนะ สามถึงศูนย์ เซต ได้ สาม คะแนน ชนะ สามถึงสอง เซต ได้ สอง คะแนน และแพ้ สองถึงสาม เซต ได้ หนึ่ง คะแนน